ฉิวเลย อ่าฮะ โอ้ไหนพับ
เพราะว่าผมต้องชิดสองตำแหน่งเพราะว่าเวลาเราจอดอย่างเงี้ยมันต้องตั้งได้แล้วก็จะวางอย่างนี้ก็ต้องตั้งได้ด้วยเพราะมันมีบางทีถ้าตั้งไม่ถูกตำแหน่งมันจะอันนึงได้อันนึงไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้มันไม่น่าเป็นไร
คือนัดลูกค้านะฮะนัดโอ้โหวิ่ง ของผมสีแดงอยากจะอัพเป็นสีน้ำเงินได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ฮะได้ไหม
ขอให้บอกแล้วแต่เดี๋ยวจัดให้ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนเลยได้ไหมเอาเป็นสีน้ำเงินอยากได้สีน้ำเงิน
ตอนนี้เลยเหรอครับ
<laughs>
เดี๋ยวขอสักพักหนึ่งได้ไหมครับ
ตอนนี้กำลังประกอบอยู่
คิวเยอะ
คิวเยอะเลยนะโอ้โหนี่ขายดิบขายดีนะฮะ เป็นรถไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะฮะตอนนี้
คือ
<laughs> ฮะอ้าวพับได้อ่ะมีอยู่รถไฟฟ้ายี่ห้อเดียวเนี่ยที่พับใส่รถเก๋งได้ ปกติเขาจะแบบว่าต้องใส่รถกระบะนะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
แต่นี้ใส่ท้ายรถเก๋งได้ 2-3 คันน่ะคิดดูแล้วกัน ใช่ไหม หรือคุณจะปฏิเสธ
ใช่ตอนนี้พอดีเหนื่อย
<laughs> โอ้โห นี่มีการข้อหักข้อพับได้ด้วยนะฮะ
โอเคอย่าใกล้ได้ไหมครับเดี๋ยว
สู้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 โอ้เสียงเพลงดังมากเลยนะฮะต้องออกห่างหน่อย
ไม่กลัวเดี๋ยวพลาด
ผ้าฉลับ อ่ะ โอ้สีขาวก็มีนะฮะสีฟ้าก็มีสีฟ้านี่เป็นล้อ16 นิ้วนะฮะ16 นิ้วนะฮะตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน16 นิ้วนี้ก็บวกอีก 3,000 เนาะ 16,900
เพราะว่ามอเตอร์มันจะใหญ่กว่าแล้วก็ได้เกียร์ด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญแบตเตอรี่มันก็รุ่นใหญ่ขึ้นด้วยครับราคาก็เลยยึดกันประมาณนั้น
อ๋อได้เกียร์ด้วย ก็เลย 16,900 เพิ่มจากรุ่นนู้นอีก 3,000 อันนู้นมัน 13,900 นะฮะ ถอดแบตได้ไปชาร์จได้อะไรได้หมดนะฮะ ได้ทุกอย่าง นะ นี่จานใหญ่ด้วยนะฮะจานนี้เลยเป็นรถไฟฟ้า
ตัวนั้นอัปเกรดจานได้ด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นจานใหญ่เหมือนกับคันที่ผมใช้คันนี้ครับ
ไหนคันนี้เหรอ
ต้องลองดูด้านขวาครับ
อ๋อใช้คันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับเนี่ยลองมาดูด้านขวาครับ
อ๋อทางนี้
แล้วอาจจะแปลกใจว่าทำไมรถคันนี้มี3 ล้อไม่ครับคันนี้แหละครับ
อ๋อ มี3ล้อตรงไหนฮะมี2ล้อ
ก็คือจานมันใหญ่ไปดูเหมือนเป็นอีกล้อหนึ่งนะ
อ๋อ นี่มันจะใหญ่ไปไหน70กว่านิ้วเนี่ย70กว่า ฮะ60เหรอ นี่เหรอไม่ใช่มั้ง
60ครับ
65จานเนี่ยนะมันใหญ่ไปมั้งเนี่ย
ใหญ่มากแต่มันก็มีใหญ่กว่านี้แล้วมีถึง72เลยครับ
มีใส่คลิกด้วยฮะจะใส่ทำไมอะคลิก
อ้าวเวลาเราปั่นเร็วๆทิ้งเนี่ยก็ทำให้มันนิ่งขึ้น
คันนี้ขายไหมฮะ
คันนี้ถ้าซื้อขายปกติมัน200,000 กว่าบาทครับแต่ตอนนี้สักประมาณ
ราคาพิเศษก็
13,000 14,000ก็อาจจะปล่อยได้
คันนี้เหรอ13,000เองเหรอ ในเดี๋ยว
อาจารย์ไม่ได้
หลบหลบหน่อย นี่ของเราเอามาเองนะฮะ โอ้ไหนครับ
เพราะว่าผมต้องคิดสองตำแหน่งเพราะว่าเวลาเราจอดอย่างเงี้ยมันต้องตั้งได้แล้วก็จะวางอย่างเงี้ยก็ต้องตั้งได้ด้วยเพราะมันมีบางทีตั้งไม่ถูกตำแหน่งมันอันนึงได้อันนึงไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้มันก็ไม่น่าเป็นไรครับ
ข้างนู้นยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
อ๋อครับ แหมมัวแต่ตื่นเต้นครับ
ครับ คันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วเหรอ
ยังเอาเป็นไฟฟ้าแล้วครับ
อ๋อบิดได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ เนี่ยปั่นเร็วเหมือนใช้ไฟฟ้าเลยแต่จริงๆมันปั่นเองนะ
อ๋อ โอ้โหจริงฮะจริงๆปั่นหรือไฟฟ้าวะเนี่ย ปิดนะฮะร้านปิด คือนัดลูกค้านะฮะนัดโอ้โหวิ่ง ปั่นได้ด้วยนะฮะปั่นได้ด้วย ปั่นได้ด้วยบิดได้ด้วยนะฮะบิดวิ่งฉิวเลย นะบิดได้ด้วยนะฮะ วิ่งฉิวเลย <laughs> อ่าฮะ